ข้อใดต่อไปนี้ แปลว่าขอบคุณอ่าระหว่างข้อที่หนึ่งชุกรอนค่ะ กับข้อที่สองอัฟวัน ข้อที่หนึ่งชุกรอน ข้อที่สองอัฟวัน แปลว่าอะไรคะข้อ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะ โอเค ข้อนี้เนี่ยใครมั่นใจในคำตอบตัวเองอะพิมพ์มาหน่อยว่ามั่นใจมากๆอ่าเพราะว่างานนี้เนี่ยมีคนได้กินแกงอย่างแน่นอนค่ะ ปกติแล้วเวลาที่เราเรียนอะเราจะแบบ เหมือน อ่าเขาเรียกว่าท่องหนึ่งแล้วแปลหนึ่งใช่ไหมเราชอบแบบเรียนในหนังสือ แต่ครูพี่ต้องบอกว่าชีวิตจริงอ่ะมันไม่เหมือนกันนะทุกคนชีวิตจริงมันไม่เหมือนกันชีวิตจริงเนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วย ว่าคนในพื้นที่นั้นน่ะเขาอาจจะใช้ที่มันแตกต่างจากตำราก็เป็นไปได้ ซึ่งข้อนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าข้อเอ่อเลขหนึ่งเนี่ย แปลว่าขอบคุณชุกรอนเนี่ยแปลว่าขอบคุณใช่ไหมถูก แต่ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าคำว่าอัฟวันเนี่ยแปลว่าขอบคุณก็ได้เช่นกันค่ะ ไหนใครได้ความรู้ใหม่ พิมพ์มาว่าได้ความรู้ใหม่เลยจ้า เมื่อกี้ใครโอเคกับครูพี่ยูนะคะ จัดไปเลยนะ แชร์ให้ครูพี่ยูด้วยนะจ๊ะ ทุกคนเข้าใจไหม เพราะว่าจริงๆอ่ะหลายคนอ่ะจะรู้ว่าขอบคุณอ่ะคือชุกรอน เออ อันนี้ถูกไม่ผิดนะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าอัฟวันอ่ะ มันแปลว่าขอบคุณได้ด้วย ซึ่งหมายความว่าอะไรคะ อัฟวันอ่ะจริงๆเขามีความหมายอื่นนะ เขาแปลว่าขอบคุณเนาะ แล้วเขาก็แปลว่าไม่เป็นไรก็ได้ แปลกมากๆเลย ไม่ใช่ไม่มีใครผิดเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ไม่มีใครผิด ต้องบอกว่าผิดหมด แต่ว่าก็คือได้ความรู้ใหม่หมดนั่นเองจ้า โอเค ได้ความรู้ใหม่พี่มาเลยว่าได้ความรู้ใหม่จ้า